ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อยู่โดนทุกช่องเลยค่ะ เอาทำไมอะแล้วมาปิดกั้นฉันทำไม ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยอะ ทำไมเพราะอะไร เพราะเหตุใดมาปิดกั้นฉันทำไม ร้าน ร้านชื่อว่าลิสเบอร์ท่าอยู่สุขุมวิทยี่สิบนะ แล้วถ้าใครนะคะอยากหน้าแบบว่าใสเป๊ะปังดังโป๊ะนะคะ ก็เข้าไป TikTok Shop ของแม่ได้ สวยเกินค่ะ เอ ไอ เลยไม่ชอบแหม มีแฟนหรือยังลูก เดี๋ยวแม่จะขออวยพรให้ลูกมีแฟนเลยนะแม่ ลูกๆ มาชมแม่ขนาดเนี้ย เดี๋ยวแม่จะขอให้มีแฟนมีผู้ชายหนุ่มๆดีๆแบบคุณพีทเลย แหม กดหัวใจช่วยก็คนได้มาดูเยอะๆ เออ กดหัวใจช่วยฉันก็หน่อยสิ กดหัวใจช่วยฉันก็หน่อยดิ ยังไม่ถึงแบบสองหมื่นกว่ายังไม่ถึงห้าหมื่นสักที แล้วก็กดไลค์กดแชร์ อุ้ยคนแชร์หกสิบเอ็ดแล้วขอบคุณนะคะ ดีใจมาก เมื่อวานน่ะฉันใช่ไหมก็คือได้รับ ได้รับบทบาทหน้าที่จากคุณพ่อสามีคือท่านประธานของผู้บริษัทของบริษัทเนี่ย ให้ฉันน่ะเอากระเช้าดอกไม้อ่ะหรือกระเช้าปีใหม่เนี่ยค่ะไปสวัสดีรอบๆข้างบ้านทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากที่ได้รับนะคะ ที่ได้รับหน้าที่มอบหมายนี้เราก็ตกใจตื่นเต้นเหมือนกันตอนแรกๆเพราะว่าเรายังไม่เคยรู้จักใครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านที่เอาไปให้ท่านแต่ละบ้านก็ดูตกใจเหมือนกันแล้วก็แบบคนไทยน่ารักมากก็คือพอเราเอาไปให้ท่านก็อยากจะแบบมีของให้เราเอากลับมาให้ที่บ้านรอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดที่บ้านเขาจะมีจัดงานนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลัวเสียงดังด้วยแล้วก็อยากจะสวัสดีปีใหม่อยากทำความรู้จักกับรอบๆบ้านด้วยว่าเป็นยังไงว่าถ้ามีอะไรที่บ้านเราทำผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้รอบบ้านให้อภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วเสร็จเมื่อวานพอฉันเอาเอาไปให้เสร็จแล้วคราวเนี้ย คือแม่ครัวฉันเพิ่งออกไปใช่ไหมก็จะมีแต่แม่บ้านแล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยท่านประธานอยากทาน สเต็กหมู ฉันก็ไปทำสเต็กหมูให้โชคดีเพื่อนฉันมาพอดีเธอเพื่อนฉันมาช่วยพอดีเออฉันก็เลยทำสเต็กหมูเมื่อวานไลฟ์ทำสเต็กหมูอยู่นะพวกเธอแล้วเสร็จอะไรรู้ไหมฉันก็ไม่รู้เนอะว่า toxic อ่ะห้ามเอาของแบบว่ามีคมเข้ามาในไลฟ์ฉันก็ไม่รู้ฉันก็หั่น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 อยู่เลยแล้วมันก็ขึ้นเตือนฉันพวกเธอพอมันขึ้นเตือนฉันเสร็จฉันก็ตกใจว่าฉันทำอะไรผิดแล้วเสร็จฉันก็เพิ่งรู้ว่า toxic อ่ะ ห้ามเอาของมีคมเข้าห้ามเอา fire เข้าเออเมื่อวานเพื่อนมาช่วยชีวิตพวกเธอฉันก็หั่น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 อยู่เลยหั่นแบบสนุกสนานแล้วฉันก็ร้องเพลงไปด้วยถึงครัวฉันจะร้อนแต่ฉันก็ไม่สนใจฉันก็ร้องเล่นรำทำเพลงไปเธอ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 ฉันอยากจะบอกว่าที่บ้านหลังเนี้ย อบอุ่นมากเลยนะบ้านที่ฉันเช่าเช่าทำร้านชุดแต่งงานอยู่เนี่ย มีสระว่ายน้ำมีนก มีสัตว์ต่างๆ ฉันอยากจะให้ดูพวกเธอดูบรรยากาศมากเลย เนี่ยเห็นปะ มันจะดูเป็น homey มากๆเลย แม่หน้าคล้าย แม่หน้าสวย มีทำอะไรกับใบหน้าบ้างไหมคะ จะทำตามค่ะผิวดีมาก อย่างนี้อย่างนั้นเลยนะ พวกเธอ พวกเธอตามไปเลยจ้า TikTok Shop ของฉัน ฉันลงเครื่องประทินผิวของฉันที่ฉันใช้ทุกวัน แต่ฉันยังไม่ปักตาหรอกพวกเธอ เพราะฉันปักตาทีไรคนดูไลฟ์ก็น้อยลงทุกที ฉันจะต้องเรียกคนเข้ามาก่อน เพราะว่าตอนเนี้ย TikTok อะเหมือนปิดกั้นฉันยังไงไม่รู้ว่าพวกเธอ เนี่ยคุยมาตั้งนานพูดมาตั้งนานคนดูยังไม่ถึงพันเลย วันเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ บ้า จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ บ้า เพลงอะไรอ่ะ ดิงดิงดองดาดาดิงดิงดอง ดิงดิงดองดาดาดิงดิงดอง เธอฉันมีเรื่องเล่าอีกเยอะ ถ้าคนดูเยอะฉันก็จะเล่า ถ้าคนดูน้อยฉันก็จะไม่เล่า พูดเก่งมากหายใจทางไหนนั่นน่ะสิฉันหายใจทางไหนอะพวกเธอ พูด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 อยู่คนเดียวเลย สาธุ เออสิบเคเองวันนี้ทำไมคนดูน้อยนิดติดเดียวเอง ฉันแบตจะหมดแล้วนะพวกเธอ พวกเธอระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะ ถ้าพวกเธอไม่มาไลค์มากดแชร์ให้ฉันแล้วคนดูน้อยๆ ฉันจะไม่เล่านะ ฉันแบตหมดแล้วนะเธอ พี่บีเด็ก อาร์ เอส หรือแกมมี่เป็นได้ทั้งสองค่ายเลยจ้ะทั้ง อาร์ เอส ทั้งแกมมี่เลยจ้ะแต่ว่า ส่วนใหญ่อะตอนเด็กๆอะ เบื่อจริง และ Music เจ อาร์ ว สองอันสองเพลงตอนเด็กๆอะไม่รู้เป็นเด็ก อาร์ เอส หรือแกมมี่แต่เล่น Music เจ อาร์ ว สองเพลงเธอ เพลงชื่อว่าเพลงเพื่อนคุย แปลกดีเหมือนกันเมื่อวานผ่านไปเธอยังดี คุณสาท่านผู้บริอยู่บ้านจ้ะฉันรีบออกมาจัดแจงประชุมที่ร้านเช่าชุดแต่งงานของฉันเดี๋ยวฉันก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วเพราะว่าที่บ้านมีคนมาจัดงานวันคริสต์มาสไม่ใช่จัดงานวันคริสต์มาสจัดตกแต่งเพื่อวันปีใหม่วันที่ยี่สิบแปดนี้ อะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย อ๋อตกใจนึกว่าขึ้นอะไร พี่ไปอยู่กับแม่ลีได้พูดไปเรื่อยเออฉันอยากเจอแม่ลีฉันอยากคุยกับแม่ลีถ้าพวกฉันเจอฉันคุยกับแม่ลีสามชั่วโมงฉันตั้งไลน์อยู่แบตก็คงหมดแล้วหมดอีกคุยนอกทะเลรอดูไฟบ้านแม่ค่ะถ้ารอดูไฟบ้านฉันนะจ๊ะต้องมากดไลค์กดแชร์ฉันเยอะๆเดี๋ยวตอนเย็นฉันถึงจะไลฟ์อีก เมื่อกี้ทำอะไรนะแปลกดีเหมือนกันเมื่อวานผ่านไปเธอยังดี ยิ้มละเริงสดใสเต็มที่ก็คงไม่ดีถ้าเธอเศร้าอย่างนั้นยิ้มนะยิ้มนะเธอยิ้มแล้วโลกสดใสเธอจะเป็นไงก็มีฉันคอยเป็นเพื่อนเธอก็มีฉันคอยเป็นเพื่อนคุยเพลงจะอาวอยจากฉันเล่นมิวสิกหนึ่งเพลงแรกเพลงที่สองชื่อเพลงว่ามาทำไมถ้าใครอยากจะให้ฟังฉันร้องเพลงแบบติดลิขสิทธิ์อะ กฎชกรเมื่อก่อนชอบชื่อนี้กฎชกรเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่นจ้ะ power bank ต้องเข้าแล้วเธอแบตจะหมดอีกแล้วอะ อยากให้พี่บีกลับมารับละครช่องเจ็ดอีกชอบมากพี่กุลทองขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะอยากกลับไปเล่นละครมากค่ะแต่ตอนนี้จำบทไม่ได้แล้วค่ะสองทุ่มก็แบบหลับตาน็อกแล้วค่ะหลับตาน็อกเผลอหลับไปเลยพี่บีขอผู้ชายแบบพี่พีทบ้านสวยคนก็สวยขอบคุณค่ะไปบ้านกบเมื่อไหร่ไปบ้านแก้มบุ๋มเมื่อมีลูกค้าจ้างให้เราไปไลฟ์อีกนะคะแล้วจะเอาเรื่องไปเล่ากับพีทกับแก้มบุ๋มอีกประมาณร้อยแปดพันเรื่องแต่ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มีใครจ้างเราไปไลฟ์ฉะนั้นนะคะถ้าลูกค้าดูอยู่กรุณาจ้างที่ฉันไปไลฟ์ด้วยนะคะ พี่บีหน้าเด็กชอบทุกเรื่องที่เลยแม่ร้องเปิดหม้อเปิดหม้อนู่น บ่อยมากไม่ค่อยติดตามดาราขอบคุณนะคะกดติดตามแล้วขอบคุณค่ะเปิดหม้อนู่นให้คนดูสองสามพันเดี๋ยวฉันจะลองเปิดหม้อแล้วเอา เอากะลาขอทานมามาทำเป็นแบบเปิดหม้อเปิดหม้อเออไม่ได้ว่าขอทานนะคะแต่หมายถึงว่าในในเรื่องเออสาวน้อยอ้อยควั่นมันเป็นกะลาใช่ไหมคะที่เปิดหม้อเปิดหม้ออะไรเงี้ยเมื่อวานสั่งโกฮับมาอร่อยมากแม่อุ้ยเลิศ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 ที่คาดผมสวยดาวเรืองเธอฉันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อว่าโกฮับสาขาถนนจันทร์นะใครที่แบบว่ายังไม่เคยสั่งใครที่แบบว่าอยากลองชิมนะพวกเธอไปชิมกันแต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่ร้านเช่าชุดแต่งงานของฉัน พวกเธอไม่คุยกับฉันเลยฉันพูดคนเดียวอะ ไม่คอมเมนต์ฉันเลยฉันพูดคนเดียวสวัสดีค่ะคุณคนสวยน่ารักขอบคุณค่ะเปิดหม้อนู่นให้คนดูสองสามพันสี่พันก่อนฉันจะเปิดหม้อให้พวกเธอดู เปิดหม้อ ผมฉันสวยไหม ไม่ใช่ผมที่คาดผมฉันสิ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูอีก ฉันจะพาไปถ้าพวกเธออยากให้ฉันพาดูอะไรดูชุดแต่งงานฉันจะพาไปดูชุดแต่งงานที่ฉันเคยใส่วันแต่งงานเอาไหมฉันใส่ชุดวันแต่งงานเอาแค่วันแต่งงานที่เฉลิมฉลองนะวันที่สิบสี่ที่สนามกอล์ฟวินมิลฉันใส่สองชุดแล้วก็ใส่ชุด after party อีกหนึ่งชุดเป็นสามชุดใครอยากดูบ้างถ้าใครอยากดูกดไลค์กดแชร์ พระแม่มาริกาลูกขอบูชา หนึ่งพันแล้วแม่เออทำไมแบบไลฟ์น้อยมากเลยอะวันนี้ฉันไม่เข้าใจอะ กดไลค์กดแชร์ฉันด้วยนะพวกเธอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์ฉันด้วยฉันอุตส่าห์ลงชุดแล้วเริ่มต้น สิบสามเค ยังไม่ได้ไลฟ์เลยพวกเธอฉันน่ะ ฉันทำกางเกงยีนมาแต่ฉันจะเอาขายเอาสังคมเท่านั้นเองแหละพวกเธอฉันผลิตในไทยด้วยแล้วต้นทุนมันแพงแต่ถ้าพวกเธออยากซื้อฉันฉันก็ขายเอาสังคม ได้ยินไหม Last Christmas I gave you my heart มีคนดูหนึ่งพันแล้วขอบคุณนะคะ เธอทำไมเดี๋ยวนี้แบบไลค์ไลค์ฉันขึ้นน้อยมาก ฉันไม่เข้าใจกดไลค์กดแชร์ อุ้ยมีคนแชร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแชร์ อุ้ยไลค์ห้าหมื่นสี่แล้ว แรงตายฉันแรงตายพวกเธอต้องกดไลค์กดแชร์ฉันหนึ่งแสนแชร์ แชร์อีก กดไลค์อีก กดหัวใจรัวๆ จะได้มีคนมาดูฉันเยอะๆ พวกเธอ follow ฉันด้วย follow ฉันด้วยฉัน แล้วบีจะพยายามลงคลิปทุกวันนะคะ ลงคลิปใน TikTok ทุกวันให้เป็นชีวิตประจำวัน แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากไปคอมเมนต์ด้วย ฝากให้กำลังใจฉันด้วย ฉันอุตส่าห์ลงคลิปใน TikTok ฉันอุตส่าห์นั่งตัดตั้งนาน พวกเธอต้องไปคอมเมนต์ฉันด้วย แล้วกดไลค์กดแชร์ฉันด้วย แต่ถ้าพวกเธออยากหน้าใสพวกเธอไป TikTok Shop ของฉัน แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ปักตะกร้า เพราะว่าพวกคนดูน้อย พวกเธอ แบตจะหมด พวกเธอ ฉันทำยังไงดีอะมีคนแชร์ร้อยแปดสิบไลค์ห้าหมื่นเจ็ดแล้วพวกเธอ แบตฉันจะหมด ใครอยากดูฉันต่อบ้าง พวกเธอใครอยากดูฉันต่อดะต่อบ้าง ถ้าใครอยากดูฉันต่อพิมพ์มาหาฉันหน่อย พิมพ์มาหาฉันหน่อย ฉันจะไปตามหาที่ชาร์จแบต ถ้าใครอยากดูฉันต่อกด follow ฉันหรือยัง พิมพ์มาหาฉันหน่อย มีคุณนุชดูฉันคนเดียวเอง คุณฝ้ายอีกสอง ใครอีก คุณอัญชยาอีกหนึ่ง คุณณัฐริตาอีกหนึ่ง คุณฉันคนบอกสายชาร์จ คุณพีจิลาอีกหนึ่ง พี่ก๊อกอีกหนึ่ง คุณกันหม่ำมีอีกหนึ่ง คุณกันซาลินอีกหนึ่ง คุณส้มหนึ่งหนึ่ง คุณอารวิทย์อีกหนึ่ง คุณณัฐรินอีกหนึ่ง โอ๊ยเหนื่อยละ ฉันเหนื่อยแล้วนะ บางทีฉันก็มานั่งทอดอารมณ์แล้วฉันก็พูดอะไรของฉันไม่รู้ก็เลยเปื่อยไปคนเดียวสามสิบนาทีแล้ว พวกเธออยากให้ฉันเล่าอะไรหรืออยากให้ฉันพูดอะไร แต่บรรยากาศนอกบ้านฉันชิลมากเลยนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันไม่มีลูกไม่มีครอบครัวฉันคงจะกรึบไปแล้วล่ะ กรึบกรึบกรึบ แต่ตอนนี้ฉันกรึบไม่ได้หรอก ฉันต้องกลับไปดูลูกอีก ไลฟ์พี่สำคัญกับชีวิตหนูมาก น้องนัทบอก น้องนัททำไมล่ะ อุ้ยเธอ ฉันเจอกระรอก พวกเธอฉันเจอกระรอกหนึ่งตัว แต่ฉันจะไปไลฟ์ถ่ายกระรอกให้พวกเธอดูมันก็คงไม่ทันเนอะ มันก็คงวิ่งหนีฉันไปไหมพวกเธอว่าไง พวกเธออยากดูกระรอกไหม แต่ฉันต้องปีนไปหรือเปล่า เธอเธอเธอกระรอกแบบ ตัวฟูมาก พวกเธออยากดูไหม แต่ฉันต้องวิ่ง อุ้ยเธอเธอเธอ มีนกด้วย เธอเธอเห็นนกตัวสีดำไหม นก บางทีก็มีนกแบบมากมาย ตรงเนี้ยคือแบบธรรมชาติมากนะ ธรรมธรรมชาติคัดสรรมาก ธรรมชาติคัดสรรมากเธอตรงนี้นะ ฉันจะบอกว่าตรงนี้มันอยู่ใจกลางสุขุมวิทนะเธอ แต่ว่าธรรมชาติจุกๆ แต่ฉันก็อยากให้ดูพวกเธอดูผีเสื้อเหมือนกันนะ แต่ฉันคงวิ่งตามไม่ทันผีเสื้อเธอ อุ๊ยอุ๊ยอีกาก็มาเธอ เธออีกาตัวใหญ่มาก ฉันจะให้พวกเธอเห็นได้ยังไงอะ พวกเธอทำยังไงดีอะฉันให้พวกเธอเห็นสัตว์ต่างๆที่อยู่ที่บ้านเช่าชุดแต่งงานของฉันได้ยังไง เธอไม่ใช่ไปไปมาบ้านนี้มีลิงหรือเปล่าวะถ้ามีลิงฉันลองจากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ลองเจี๊ยกอุ้ยเธอ มีนกสีขาวด้วยไม่ใช่นกพิราบด้วยนะ นกอะไรก็ไม่รู้อะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ